สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาสู่ช่องของเราตรึดึง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ reaction นะคะ เป็น การสัมภาษณ์แล้วก็น่าจะเล่นเกมด้วยนะคะของหยิ่นวอร์กับแคสนั่นเองค่ะ ก็คือ เราจะมาเริ่มที่วิดีโอของหยิ่นกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทัน ทัน ทันเฮ้ยใช่เลย เขาเป็นใครวะ
Talk KAZZTalk ใช่ไหม
ครับผมก็สวัสดีครับผมหยิ่นอานันต์หว่องครับอายุ 22 ปีครับ เรียนอยู่ที่มศวครับ
แล้วน้องหยิ่นมองตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าในวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
10 ปีข้างหน้าถ้ายังอยู่อ่ะก็อาจจะไปเวตลกแล้วมากกว่าใช่เป็นแบบสายเฮฮามากกว่า
ค่ะแล้วตอนเนี้ยหยิ่นอยากขอบคุณหรืออยากพูดอะไรกับแฟนคลับ support หยิ่นบ้าง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาไม่จริงๆผมไม่โฟกัสนะว่าตั้งแต่ต้นหรือเปล่าหรือกลางทางหรือตอนไหนก็สุดท้ายปลายทางก็คือมาอยู่ด้วยกันอยู่ดี ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ support แล้วก็อยากให้ support แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับก็อยากให้คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับคอยเชียร์ผมขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่หนึ่งคำถามสามคำตอบกันนะ
จ้า
ได้ครับ
โอเคพร้อมนะคะ
ก็ต้องพร้อมนะครับ
เป็นเด็กมากอะพ่อ
เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดตอนนี้ค่ะ
Epiphany ครับแล้วก็ติดติ้วกับ Love to Hate Me
โอ้ยากค่ะ
ทัน ทันทัน
เสียงอ่อนมากเลย
ค่ะโอเคทำไมถึงชอบติ๊กติ๊ก
คือไอ้พร้อมมันเปิดบ่อยไง
อ่าเห็นน้องพร้อมเปิดบ่อย
ใช่มันเปิดบ่อยแล้วทำให้ผมว่ามันเป็นเพลงอะไรวะตอนแรกก็ไป search ตามทำนองอะ ติดติ้วอะไรไม่รู้นั่นแหละแล้วก็จนเจอเป็นชื่อเพลงติดติ้ว
ติ๊ติ้วก็เลยชอบกิจกรรมที่ทำก่อนเข้านอนถ้าตอบอาบน้ำแปรงฟันค่ะ
ใช่ เล่นโทรศัพท์ครับ หลับตาห่มผ้า
เอาหลับตาเลยเหรอ
ก็หลับตาก่อนเข้านอนไงเล่นโทรศัพท์หลับตาแล้วก็ห่มผ้า
ถ้าไม่หลับตาทำอะไรก่อนไหม
อ่ะถ้าไม่ทำอย่างที่พูดไปเหรอก็ทาครีมแล้วกันเป่าผม
ถ้าไม่ได้ชื่อหยิ่นจะชื่ออะไรคะ
มิกกี้ครับ แม็ก บอล
ทันทันหนูว่า
มิกกี้แม็กบอล
โอเคถ้าเปรียบเทียบพี่วอเป็นขนมไทยจะเป็นอะไรคะ
โอ้ผมไม่รู้จักสักอย่างเลยอะ ฝอยทองเฉาก๊วยลอดช่องครับ เป็นไหม
อ่ะทำไมถึงเปรียบเทียบพี่วอเป็นฝอยทอง
ผมไม่รู้จักขนมไทยเลย ผมรู้จักแค่ฝอยทอง
ยาก
เป็นเอ็นดูเลย
แล้วก็เฉาก๊วยเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยลอดช่อง
น่ารัก
เป็นสิ่งที่ผมกินตรงนั้นเลยมีขนมถ้วยอีกอันหนึ่งนะอร่อย
วันวาเลนไทน์อยากได้ของขวัญอะไรจากพี่วอคะ
เงินบ้านรถครับ
โอ้โหอ่ะแล้วทำไมอยากได้ของวันวาเลนไทน์อยากให้เป็นบ้านกับรถ
ไม่ครับผมอยากได้อยู่แล้ว
ถ้าซื้อทั้งหมดนั้นให้คือไม่ใช่ของขวัญแล้วอะ
ค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมให้น้องหยิ่นเล่นเดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าจะทำได้ไหม
คือของแต่งงานแล้วล่ะอันนั้นอะ
ครับ
เอ้ยยิ้มหวานจังเลยพ่อ
ได้ครับ ว้าวเกมเขาคือใครกติกาการเล่นเกมนะครับต้องทายว่าภาพที่เห็นคือศิลปินท่านไหนภายในเวลาที่กำหนดภาพละ10วิเท่านั้นจะต้องทายให้ถูกอย่างน้อย5ภาพถึงจะไม่โดนลงโทษอย่างน้อย5ภาพ
ภาพแรกหนึ่งสองสาม
ได้ เอ้อ
สิบวิจับเวลา
อ๋อ
สี่
อาอาอายป่ะครับไม่รู้ใช่ใช่ไหมเฮ้ยใช่เลย
ไม่เปลี่ยนเลยนะ ดีใจดีใจ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปห้าสี่สามสอง
เป็นเอ็นดูอ่ะ
ใครวะ
น่ารักมาก
เจ็ด หกห้า
อ่าหมออะไรนะครับ ปุ้มปุ้ยชื่ออะไรนะไม่ใช่ละ
หิวเลย
หมอหมอคุย
หิวข้าวเลย
ถูกต้อง
เดาครับ
ไม่ได้
เดาล้วน
เก่งนะพ่อ
ต่อไปภาพที่สาม
โอ้โห
อ่า
ไม่ใช่พี่บอลหรอก
ห้า
เออ
สี่
อ่า
สาม
พี่ไบร์ท
สอง หนึ่ง
ชอบเวลาพ่อเรียกแทนคนอื่นว่าพี่อ่ะดูน่ารักมากเลย
ใช่ไหม ทรง เดาจากทรงเดาจากทรง
ต่อไป
เก่งเก่งเก่งพ่อเก่ง
หนึ่งสองสาม
สามข้อละ
เก้าแปด
เฮ้ยอันนี้พี่กัฟป่ะใช่ไหม
เยี่ยมมาก
ต้อง
เฮ้ยอีกคำตอบเดียวก็รอดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเราเพิ่มกติกาดีกว่าต้องตอบให้ถูกให้ครบหมดทุกคนหยินจะเก่งเกินละ
ต้องโดนใช่ไหม
ไม่แน่ ภาพต่อไปนะคะปึ๊บเจ็ดหก
ใครวะเนี่ย
ห้า สี่สาม
ไม่รู้ว่า
สอง หนึ่ง
แต่หน้าสวยมาก
ชายหรือหญิงวะเนี่ย
ผู้หญิง
ดูจาก หน่วยก้านใช่ไหมผู้ชายผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นใครวะ
คิดเยอะมากอะพ่อ
ก็คือเดี๋ยวนะผู้หญิงมีใครบ้างนะไล่ไปแล้วสองคน
ไม่บอก ไม่บอกอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมารู้ภาพต่อไปดีกว่าหนึ่งสองสาม อืม อ่ะ
อ่าพี่อะไรนะไซซีใช่ไหมชื่ออะไรนะไซซีซีซีไซซีครับ
ถูกต้องภาพที่เจ็ดหนึ่งสองสาม
เยี่ยม
โอ้โ
น้องแอล
ตาผู้ชายคนเดียว
ห
ลี่
น้องแอลลี่ครับ
แอลลี่น่ารัก
ต้องรู้อยู่แล้วล่ะอันนี้
ไม่ ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะเอาจริงไม่เปลี่ยน
หน้าเหมือนเดิมใช่ไหม
คือหน้าแบบบล็อกเดิมอะเป๊ะมาก
เหมือนมาก
ต่อมา หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็ทรงชัดมากพี่วิน
ถูกต้องอันนี้พี่วินถูกต้องส่วนอันนี้หนึ่งสองสาม
The best
ใครเอ่ยใคร
คนของแกวะ
ยิ่งชัดเลยฮะ
ชัดเลยเนาะ
อันนี้พี่วอครับ
พี่วอเนาะ
คล้ายๆตอนนี้เลยหน้าก็ไม่เปลี่ยนมันก็ยังแบบ
ใคร ตอนนี้ไม่เปลี่ยนโอเค
ตอนเด็กหน้าเดินไปหยิกหูอ่ะเห็นหน้าแล้วอยากเดินเข้าไป
หมันเกี้ยว
อยากหยิก
ดูแก้มเลยน่ารักเชียว
คนนี้ไฮไลท์
ได้
ต้องตอบได้ถ้าตอบไม่ได้คือถือว่า ไม่ใช่หยินเลยหนึ่งสองสาม
ดูยิ้มดิ เอ้ย
ตอบได้ไหม
ถ้านอนแบบน่าเอ็นดูมาก
ตอบได้ไหมใคร
ดูเขินอะรู้เลยว่าใคร
ได้อยู่ฮะได้
คือเขาเด็กๆเขาคนน่ารักไหม
เฮ้ยเขาดูโตมาแล้วแบบมีคุณสมบัติที่ดีนะคนนี้ดูโตมาแล้วแบบมี
โต ดูหล่อ
ดูมีชาติตระกูลดู
โอ้โหดูมี
เหมาะเป็นผู้สูงส่งนะคนนี้เนี่ย
คนนี้น่ารักอ่ะ
น่าจะใช้ได้น่าคล้ายๆผมนะ
เนาะ
อาจจะเป็นผมก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยคนนี้ดีกว่าที่ให้โอกาส
เหลือคนเดียวแล้วเนี่ย
ใช่
ซึ่งก็คือพี่แจน
ใช่ถูกต้องหนูมองออกไหมว่าแบบเป็นพี่แจน
นี่
ถ้าผมพูดต่อเนี่ยมันจะเป็นการดูหมิ่นเลย
อุ้ยทีมงานเรียกพ่อว่าหนูด้วยอะน่ารักอะ
คือตั้งแต่ต้นผมแยกไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ผมก็หมิ่นเขาแล้วนะ
ยากที่สุดปะ
ยากฮะอันนี้คือเขาฟันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ พี่ให้ผมมาเดาเขาคงอะไรอะ
โอเคถือว่าน้องหยิ่นทำภารกิจสำเร็จเนาะได้9ภาพจาก10ภาพก็คือ2ภาพที่แพ้ไม่ได้แต่ว่าทีเนี้ยทีมงานอะเตรียมบทลงโทษมาแล้วอะ
เก่งมาก
เพราะว่าน้องชนะ
พ่อเป็นคนที่แบบชนะหรือ
ได้ครับ
พร้อมนะ
ไม่ชนะก็โดนอะอยู่ดีอะ
หนึ่งสองสาม
งง
โอ้
เขาทำตาแยกออกจากกันยังไงอ่ะ
เขาทำมองไปคนละข้างอะ
<laughs>
มันทำได้ไงอ่ะ
เออต้องมองบนก่อนมองมองก่อนซ้ายมองไปทางซ้ายแล้วก็
ไม่ได้อ่ะ
เป็นเอ็นดูอะ
ค่อยขวา นั่นแหละ
โอ้ยเต่าเอ้ย
ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย
<laughs> ทำได้ไงอ่ะ
ภาพที่สองน่ารักน่ารักสำหรับผู้ชนะ
เนี่ย <laughs> น่ารักอะพ่อ
อ่าโอเค
ชนะทำไม คือคำถาม ทวงความเป็นธรรมครับ
เอาเหอะนะ เอาเหอะนะพ่อ
ทีมงานต้องทำภาพที่เหลือทั้งหมด
โอ้ ดู เดี๋ยวฝากผลงานของปี 2021 เนาะ
ปี 2021 นี้นะครับก็จะมีผลงานครั้งยิ่งใหญ่ก็คือกลรักรุ่นพี่เรื่องเต็มครับแล้วก็งานอื่นๆที่เคยพูดไว้มารอลุ้นกันฮะ
เย้
นะครับเพราะว่ากระทบกันหมดเลย
รอ รอรออยู่นะพ่อ
ขอท่าหนึ่งให้หมูยอหน่อยค่ะให้แฟนคลับ
ท่าหนึ่ง
นี่มันคือท่าอะไรอ่ะพ่อ
มันคือท่าอะไร
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมจะทำให้มันเป็นท่าประจำ
อย่างนี้
จะทำให้เป็นให้ได้
ได้ได้ได้ถ้าพ่อบอกว่าได้หนูก็ได้ อ่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของคุณหยินอานันต์นั่นเองก็คือเป็นบุคคลที่ ทำให้เรายิ้มทั้งคลิปแล้วก็แบบมีความรู้สึกแบบ น่ารัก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  <laughs> คือทีมงานเรียกพ่อว่าหนูอ่ะคือพ่อต้องน่ารักเบอร์ไหนอ่ะคือแบบน้องหยินคือแบบ โอ๊ยแบบ นุ่มนิ่ม ทำไมเขาอยู่คนเดียวแล้วเขานุ่มนิ่มจังเลยอะแต่เวลาเขาอยู่กับพี่วอเขาดูแบบปกป้องพี่อะไรอย่างเงี้ยมันดีนะทุกคนอ่ะต่อไปก็มาถึงตาของพี่วอแล้ว เรารู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่ๆกับความเป็นพี่วอ แค่เห็นปกก็คือแบบว่าต้องดื้อ <laughs> ไปดูกันเลย
ชินครับ อุ้ยอาย อายอายเขาปั้น
นุ่มนิ่มไปหมดเลยคนบ้าอะไรอะ
คุณ ไม่น่าเชื่อคุณ
มาแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อวอลวรรณรัตน์รัศมีรักษ์ครับ
สวัสดีครับ
เกิดวันที่ 23 มิถุนายนครับ 2537 เกิดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับ พ่อชื่อสุชิตครับ
เอ๊ะ
แม่ชื่ออรวรรณครับ 10 ปีผมคงอาจจะทำงานด้านการแสดงน้อยลงครับ
ชื่อโรงพยาบาลแปลก
แต่ว่าไปเป็นศิลปินแบบทางดนตรีหรือว่างานศิลปะมากกว่าครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยผลักดันพวกเรานะครับให้มาถึงจุดๆนี้ครับ
ๆอะไรที่พี่ทำหนูก็จะสนับสนุนทุกอย่าง
มันมีค่ามากขอบคุณมากที่ให้ผมได้เป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็ทุกคนก็เป็นแรงบันดาลใจกับผมเหมือนกัน
ยินดีมากค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นหนึ่งคำถามสามคำตอบนะคะน้องวอพร้อมไหม
พี่บัวน่ารักจังอะ
เพราะว่า
ตอนนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดคะ
เชียงใหม่ ขอนแก่น แล้วก็ภูเก็ตครับ อร่อยมาก <laughs> จริงๆผมเพิ่งกลับจากเชียงใหม่นะ แต่ว่าขอนแก่นนะผมอยากไปเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่นั่น
โอ้ยนุ่มนิ่มมาก
ผมจบที่นั่นมาก็เลยอยากไปหาเพื่อน
หนูก็อยากไว้ค่ะ
ตอนนี้อยากกินอะไรมากที่สุดคะ
เขินอะไรอะ
น้ำเปล่า น้ำมะนาว โอวัลตินครับ หิวน้ำ ขอน้ำเลย
ถ้าไม่ได้ชื่อวอจะชื่ออะไรคะ
Look Like Love
เพลงปะ
ตอนแรกผมอยากชื่อลุคเพราะว่าผมชอบ Star Wars ครับผมอยากชื่อลุคสกายวอล์กเกอร์ครับ พอเป็นลุคแล้วก็นึกถึงเพลงพี่เบิร์ดครับ
พี่บี้
พี่ ใช่ พี่บูบี้
ขายขายขายขำมากเวอร์
เป็นสัตว์จะเป็นสัตว์อะไรคะ
แมวนกหมูเขาอะเป็นคนที่แบบเนิบๆอ่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วไปเจออะไรเราชอบตกใจแบบเหมือนแมวเจออะไรมันจะชอบแบบกระโดด
เราก็รักใช่เปล่า สะเดิด
เนี่ย
ตอนนี้อยากทำอาหารอะไรให้หญิงกินคะ
น่ารักอะ
ข้าวเหนียวลาบยำมันน่าจะเพราะเมื่อเช้าผมกินข้าวเหนียวมาแล้วพอมีข้าวเหนียวมันก็ต้องมีลาบแล้วยำเนี่ยยินมันชอบกินยำอยู่แล้วครับก็เลยตอบยำ
เอ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาเล่นเกมกันดูนะเลือกอะไรเลยค่ะ
๋ ดูใจเก่ง
ได้เลยครับเลือกอันไหนก็เหมือนกัน
ชอบแกงอ่ะพี่วอชอบแกงทีมงาน
กติกาเล่นเกมนะครับแอะเดียวใช่ไหม
แอะเดียว
แอะเดียว
แอะชื่อเกมแอะเดียวนะครับกติกาเล่นเกมก็คือทางทีมงานจะเปิดเสียงศิลปินให้ฟังทั้งหมด10เสียงจะต้องทายให้ถูกว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของศิลปินท่านไหนโดยทีมงานจะเปิดให้ฟังแต่ละเสียงเพียง 3รอบต้องทายให้ถูกอย่างน้อย5เสียงถึงจะไม่โดนลงโทษครับผม
โอ้ยยิ้มแก้วจะแตกแล้วเด้ อคนบ้าอะไรน่ารักแท้ล่ะ แต่ไม่ยิ้มเยอะ เขินอะไรอะงงไปหมด
คิดว่าจะทำได้ไหมคะ
ต้องได้ดิได้สิครับแน่นอนผมมั่นใจว่าได้แน่นอน
ก็มาดิครับ
พร้อมนะคะเพลงแรก
เอา จะไม่รู้
กราฟไหม
ผมรู้ละ
ใช่ปะ
กับ
ถูกต้อง
เก่งมากเวอร์ไฟโมหาย
จริงจังวะเนี่ยเล่นจริงจังเหรอขอฟังเองครับ ผมรู้ว่าเป็นผู้หญิงผมขอตอบเลยครับคุณสิริพรอำไพพงศ์
คุณสิริพร อำไพพงษ์
อาอายหรือเปล่า
ผมตอบยังไงผมก็ผิดอยู่แล้วผมตอบแบบนี้ไปเลย
มั่นใจไหมคะว่าเป็นคุณสิริพรอำไพพงษ์
มั่นใจว่าไม่ใช่แน่นอนครับล้อเล่น ขออีกรอบ
อาอายหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
โอ้พระเจ้าเป็นเสียงผู้หญิง
เรือแอลลี่ไม่แน่ใจเลย
เรามีใครบ้างเนี่ย
คนนี้เป็นนักร้อง
แค่นี้เลยอ่ะเป็นนักร้องแบบลูกครึ่งเอลี่ครับ
เฮ้ย
เอาถูกได้ไงวะ
เยี่ยม
เฮ้ย ไม่ยาก อีกรอบหนึ่ง ยากมีใครบ้าง <laughs> ผมอยากรู้
อายไหม
ไม่เชื่อ
ต้องอายแล้วแหละ
แอลลี่แอลลี่
เหลือสี่คนตอบแอลลี่เหลือใครบ้าง
นั่นน่ะสิผมรู้แจนเฮอุ้ยอ้าย ไอ้อายไม่ใช่ตั้น ปุยเมฆ
ไซซี
ไซซี
จำชื่อให้ได้
เอ็นดู
หมอปุยครับ <laughs> ล้อเล่น อาอายครับเงียบแบบเนี้ยก็ถูกกันดิ
เยี่ยม
ถูกได้ไงผมไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยจะซ้ำ
เสียงยิน
ยินมันแต่แค่ปลายเสียงเขาเฉย
แหมรู้ดีรู้เก่ง หมาย
ฮะ อันนี้เหมือนจะมีแต่เสียงดนตรี เอา
วินหรือเปล่า แต่อะไรนะ
ใช่เหรอผมไปร้องตอนไหน อันนี้มันใบ้ไหม
วินวินหรือเปล่า
ไม่ใบ้ผมจะเชื่อคุณดีไหมเนี่ยเพลงผมมันก็ต้องเป็นผมร้องไง
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ อย่าเชื่อพี่ว่าอย่าเชื่อ
ผมขอตอบเป็นตอบตัวเองแล้วกัน
เราเชื่อคนง่ายนะเนี่ย
ไม่มั่นใจอ่ะผมตอบตัวเองครับ
โดนแกล้ง
ผมไม่น่าเชื่อคุณ
รอบหน้าพี่บอจะไม่ไว้ใจทีมงานแล้วจริงๆเสียงหมอปุยเมฆเหรอ นึกว่าเสียงวิน
ต่อ
เสียงวินอันนี้เสียงวิน
อีกแล้วเหรอ
วินเมทาวินแน่ๆใช่ไหม
ต่อต่ออะไรวะไม่ใช่ผมใช่ไหมเหลือใครบ้างผู้ชาย ผมไบร์ทวินวินแล้วกันครับ
เยี่ยมเก่งมาก และสักกี่ครั้ง
อีกรอบหนึ่ง เหลือสองคนเลยอีกคนหนึ่งอะไรนะซินซิน
ใส่สีเหรอ
ไซซีไซซีครับ
แจน
แจนเหรอได้
เยี่ยม
<laughs> เอ้าเพิ่งผิดไปสอง
เอาอีกแล้วโดนแกล้งอีกแล้วพี่วอ
เอาซะ
โอ้โหโดนตีชัดมากเสียงพี่นั่นแหละ
เขาอาจจะแกล้งผมเอาเพลงวอแวร์มาแล้วก็เป็นเสียงคนอื่นแล้วก็บอกอ๋อไม่ใช่
โอ้ยคิดเยอะไปพี่
เสียงผมเหรอเสียงคอรัสหรือเปล่า
คุณแบบเอาคอรัสมาแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่เป็นของคุณนะหรือว่าคุณให้ไบร์ทอัดเพลงผมแล้วก็เอามารวมกัน
ไปกันใหญ่แล้ว แกงเวอร์ ไปเรื่อย
ไบค์ครับ <laughs> แบบวอครับ วอวอ
จ้า เยี่ยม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  หวันไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอก
ติดลิขสิทธิ์ดิ เดี๋ยวต้องเสียตังค์ให้ตัวเอง อ้าว ไบค์ครับ
ไบร์ท
มันใช่เหลืออยู่คนเดียว
พี่บอ
ตกลงฉันคิดไปเอง
ไซซินครับ
ใจซี
ไม่ใช่คำตอบ
ไซซีครับ
ถูกต้อง
น่ารัก
สรุปคะแนนนะคะ10เพลงน้องวอทำไปได้8ถือว่าเก่งมาก
เก่งมากตบมือรัวๆๆๆ
ในเมื่อไม่ได้ถึงตาม10เพลงที่เราตั้งมันไว้เนาะเราก็จะมีบทลงโทษ
เกลียดความหัวเราะไหลสั่น
เลยโอเคบทลงโทษของเราเราจะให้น้องวอทำหน้า3รูป
โอเคครับ
โอเคนะพร้อมนะรูปแรกค่ะ ได้ได้ได้
เนี่ยหรอ พี่วอทำได้น่ารักมากงงไปหมด
ได้
โอ้ยากอ่ะ
อยากฝากทุกอย่างครับฝากทุกอย่างเลยครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากด้วยนะครับ
กลัวหลุด spoil เปล่า
ขอท่า Yin&Warหน่อยค่ะ แก่ปาก
เป็นท่าที่มีอิทธิพลมาก
สาธุบุญครับ
สาวทุกคน99ไหมคะบายบายรักนะจุ๊บจุ๊บอ้าว my god เกลียดตัวเองอ่ะ เย้ ตบมือตบมือตบมือรัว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 หนึ่งชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นวิดีโอที่เราชอบมากนะทุกคน พี่วออย่างตลกอะพี่วอหนูว่า พี่วอน่าจะต้องแบบ ลองเล่นซิทคอมสักเรื่องอะไรเงี้ยกับหยินก็ได้คือแบบ คือมันต้องดีแน่ๆคือไม่ต้องมีมุกอะไรให้พี่แกนะคือแบบให้แกเล่นเป็นแกคิดว่าดีแน่ดีมากแน่ โอ้ หรือว่าเราแบบทางค่ายแบบจะมีแบบโปรเจกต์แบบว่าทำแบบซิทคอมรวมไหมแบบซิทคอมของเด็ก rookie อ่ะ เออคือความเป็นเด็ก rookie อ่ะ คือซิทคอมก็ไม่จำเป็นต้องแบบต้องเล่นมุกหรืออะไรก็ได้แบบแต่แค่แบบเป็นเด็ก rookie ที่เล่นอ่ะก็คือน่าจะแบบน่าจะมีความสุขแล้วอ่ะเออคนดูน่าจะแบบยิ้มตามได้อะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะขนาดเราแบบ เราดูเรายังรู้สึกว่าเออน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อตที่ เราดูแล้วเราชอบนะสำหรับอาตัวแรกคลิปหยินก่อนเนาะเราชอบตอนที่เหมือนกับว่าพี่ทีมงานเขาแบบเขาน่าจะเอ็นดูพ่อมากอะเขาแทนหยินว่าแบบ หนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเหมือนยังไงอะ เหมือนถึงแม้ว่าพ่อจะชนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็เตรียมมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนหยินเองนางก็รู้ว่าแบบนางโดนทีมงานแกล้งอะแต่นางก็แบบก็ยอมอะไรเงี้ยเป็น moment ที่แบบน่ารักมากแล้วมันแบบมันนุ่มนิ่มอะทุกคนเออแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกแต่ว่ามันน่ารักอ่ะชอบ moment นั้นนะคะแล้วก็ <laughs> ของพี่วอช็อตที่ชอบคือช็อตที่แบบว่าพี่แกแกล้งทีมงานว่าแบบว่าหรือว่าคุณแบบว่าให้ไบร์ทให้วินไปอัดในเพลงผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเสียงมาหลอกผมอะไรเงี้ยคือรู้แหละว่าพี่แกรู้ว่าเป็นเสียงพี่แกแต่ว่าพี่แกก็อยากแกล้งทีมงานไงเหมือนที่ทีมงานแกล้งแกว่าแบบว่าเป็นเสียงแกแต่ความจริงอันนั้นคือไม่ใช่เสียงแก โอ้ my god พี่วอจะน่ารักเกินไปละ รู้สึกว่าพี่วอกับทีมงานแบบน่าจะสนิทกันมากๆอะคือแบบว่าแกล้งกันไปแกล้งกันมา น่าจะเจอกันบ่อยนะ ใช่ ตลกอะ แล้วก็แบบว่า เหมือนอะไรที่เกี่ยวกับหยินก็คือมั่นใจทุกอย่างเลยนะคะพี่ ก็คือแบบ แฟนพันธุ์แท้หยินปะเนี่ย คือแบบสุดยอดมากจริงๆ นุ่มนิ่มมากเวอร์เป็นคลิปที่นุ่มนิ่มทั้งสองคน แล้วคือเราแพ้พี่วอใส่เสื้อขาวมา ก็แพ้ทุกเสื้อแหละ แต่ก็แบบว่า ก็น่ารักอะ ก็เป็นเมนเรา เราก็ต้องแพ้ถูกแล้วปะ โอเค ก็ยังไงก็ โอ้เหนื่อยอะ เป็นไรเนี่ย ทุกคนถ้าดูคลิปนี้ทุกคนอาจจะแบบว่าเป็นอะไรมากไหมอะไรเงี้ย มันเป็นอาการของคนที่คลั่งรักนะคะ คลั่งรักไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ขนาดเรายังเอ็นดูยังรักเขาขนาดนี้แล้วเขาสองคนจะรักกันขนาดไหนอะไม่อยากจะคิดเลย เฮ้ยมันดี แต่เรื่องที่เราบอกว่าอยากให้มีซิทคอมของเด็กลูกี้คือมันคือความจริงนะทุกคน หรือไม่ก็ทำเป็นแบบว่า ช่วงแบบช่วง talk แบบ talk เก็บความรู้อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับที่พวกเขาอยากพูดอะไรเงี้ย คือเวลาที่พวกเขาพูดอะไรที่แบบว่า ยังไงอะแบบ มีข้อมูลแล้วก็แบบ พูดถึงสิ่งเหล่านั้นแบบที่ตัวเองมั่นใจว่ามันใช่อ่ะเวลาเขาแบบสนทนากันมันดูแบบว่าดูแล้วมันมีความรู้สึกมีความสุขอ่ะคนฟังรู้สึกว่าแบบมันมีคุณค่าทุกคน ก็อยากให้มีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาส แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์รุ่นพี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปหาดูได้นะคะ ทาง LINE TV นะคะ ก็จะบอกว่าดีมากนะคะ เรา move on ไม่ได้ move on เป็นวงกลม ยังไงก็ฝากผลงานของทั้งพ่อแล้วก็พี่วอด้วยนะคะ ทั้งหยินทั้งวอก็คือเป็นคนที่เราก็ติดตามผลงานไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อยากติดตามคลิปเราก่อนใครก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ 3D แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ วิดีโอน่ารักน่ารักจากทีมงานนะคะ ที่แบบว่า ทำขึ้นมานะคะ ก็คือเราดีใจมากที่แบบว่าเราได้ดูความน่ารักของเขา แล้วก็แบบว่าดูความแบบความเป็นพี่วอ ความแกล้งคนอื่นของพี่วอ แล้วก็สองคนนี้ คือแบบว่า พูดชื่อคนอื่นแบบว่าได้แบบว่ามีอรรถรสมาก ก็คือแบบว่าน่ารักมากนะคะ แล้วก็หิวข้าวมาก ยังไงก็น่ารักมากๆนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามหยิ่นวอร์ แล้วก็ติดตามช่องของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ